นายทวีพัฒน์ เหล่าบรรเทา สหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม ลงพื้นที่สหกรณ์การเกษตรเชียงยืนจำกัด เพื่อติดตามการใช้ประโยชน์เครื่องจักรกลการเกษตรที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ โดยในปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สหกรณ์การเกษตรเชียงยืนจำกัด ได้รับการสนับสนุนงบประมาณทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่น บาท ตามโครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวม และการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตทางการเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกและเกษตรกร ที่ไม่มีทุนในการจัดหาเครื่องจักรกลการเกษตร ยกระดับสหกรณ์ให้เป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการเครื่องจักรกลการเกษตรที่มีประสิทธิภาพ โดยสหกรณ์ได้จัดหาเครื่องตัดหญ้าสะพายหลังจำนวน เจ็ดสิบ เครื่อง ไว้บริการสมาชิกโดยการให้เช่าปีละ สองร้อย บาท นานต่อเนื่อง สาม ปี ซึ่งมีเป้าหมายในการช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับความเดือดร้อนด้านเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อนำไปประกอบอาชีพ ปลูกข้าว ยางพารา และเลี้ยงสัตว์ จำนวน เจ็ดสิบ ราย ในการนี้นายทวีพัฒน์ เหล่าบรรเทา สหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม ได้ลงพื้นที่พบปะนายสนองแสนสิริ สมาชิกสหกรณ์การเกษตรเชียงยืนจำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ได้เช่าเครื่องตัดหญ้าสะพายหลัง เพื่อนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงโคเพื่อจำหน่าย โดยนายสนองได้กล่าวว่า ก่อนเข้าร่วมโครงการ ตนใช้เวลาในการเกี่ยวหญ้านานกว่า สาม ชั่วโมง เพื่อให้ได้ปริมาณเพียงพอในการเลี้ยงโคหนึ่งวัน หลังจากที่ได้เครื่องตัดหญ้ามา ตนใช้เวลาตัดหญ้าเพียงหนึ่งชั่วโมงต่อวันเท่านั้น ซึ่งสามารถนำเวลาที่เหลือไปประกอบอาชีพอย่างอื่น เพื่อเพิ่มรายได้ได้อีกด้วย
ผมนายสนองแสนสิริสมาชิกสหกรณ์กลุ่มที่ยี่สิบสี่ ตำบลเสือเฒ่าครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณหัวหน้าทุกๆท่านนะครับ ตามที่ได้เครื่องมาแต่ก่อนนี้ผม ใช้เวลาเกี่ยว วันหนึ่งก็ประมาณสามชั่วโมง ก็จะให้วัวแม่พันธุ์สี่ตัว ของผมนะฟาร์มของผมปัจจุบันนี้ก็ใช้เครื่องตัดก็ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วมามีเครื่องบดอีก ก็ประหยัดเวลาลงเยอะแล้วไปทำมาหากินอย่างอื่นได้ครับผม